โอ้เชฟวันนี้คือใส่เสื้อแมนยูแท้ เมนูหยังมานี่
ต้มปลานิลครับมื้อนี้
โอ้
สิฉลอง
สิเก็บบ่ล่ะสิเก็บบ่ล่ะ
ว่าเก็บครับ เก็บบ่
ตะไคร้ใบมะกรูดใส่ไปครับพี่น้องครับ
เครื่อง
อื
หนักๆเลยครับเครื่องหนักๆเต็มที่ครับเต็มสูบ
ม อืม เต็มสูบแล้วครับพี่น้องครับ ต้ม ปลาแซ่
ฉลองล่วงหน้าให้ลิเวอร์พูลซะแล้วครับ
บๆฉลองลวงโอ้ฉลองลงนะจัดไป
โอ้ห้องบ่ต้องไปจง
นี่ครับพี่น้องครับ เครื่องคั่ววันนี้เอาเต็มที่เลยครับโอ้
โอ้ยกินมากแล้วครับ
พริกเน้นๆหอมมาเลยครับพี่น้องครับ
กินมากแล้วครับกินมากแล้ว
วันนี้เชฟเต็มที่เลยครับ ขัวใช่ไหมขัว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  โอ้นั่นได้บรรยากาศเลยครับพี่น้องครับโอ้เสียแม่นยูมานี่ไหม
อายุ
สามแต้มครับแม่นยูสามแต้มเออ
สามแปดครับ
หมู
ยังหอมครับ
ขัวเครื่องครับพี่น้องครับขัวเครื่อง โอ้มาแล้วบัด
หอมด้วย
ครบเสร็จ อืมหอมครับพี่น้องครับหอมห่วยห่วยแล้วครับพี่น้องครับครับขัวเสร็จแล้ว มา
มาเนี่ย
ครับพี่น้องครับอื
ส่วนนี้เขาก็มาตำครับเนี่ย
ม ส่วนนี้ก็มาตำครับพี่น้องครับ
ตำมันมี
อู้ หอมครับเสร็จแล้วครับพี่น้อง
ต้องหมอครับ
โอ้ลงมาครับโอ้ย
เครื่องนักครับมันนี่เครื่องนักครับ
เป็นไงสตังค์อืม เอ๊ะปวดจ่องงี้กันไหม
วานเกลือครับเกลือ
โอ้จัดไป น้องไปไงตบมือหน่อยน้องตบมือหน่อย โอ้ผงนัว
ระวังระวังนะ
น้องตบมือหน่อยผงนัว มา รอดอรอดอใส่หมดเลย
เลยเออครับ
เอาขามเปียกเกียกน้ำตาจัดไปโอ้เครื่องมันนี่คือเนี่ยแต่เชฟ
ครับพี่น้องปุ๊บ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  เอ้ยเป็นเสียบครับเครื่องเน้นๆหอม
อุ้ย โอ้เดือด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 เอาเอาจัดจัดจัด เอาพี่น้องครับปลาครับตรงนี้ครับโอ้
ปลาปลาตอนนี้มามันสดๆครับ
สดๆครับ เอา
อ่า
ซิมมันกันนะเชฟจอดเชฟสำรองมันกันนะ
ป้าป้าป้า ไปใส่โน้เชฟประจำเด้เอ้ย
เออไปเดินไปเดิน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ไอ้ลองบังลองบัง ห่วย จวดก้อนจิ
ก่อนเปิดหม้อ
อืม
ขอใส่น้ำจะได้เกลี่ยเมียครับ
อืม จัดไป ไปครับอู้ อู้ผักเน้นๆครับพี่น้อง ผักเน้นๆเอา
ยังอีกครับน้ำปลาหน่อยครับ
ปิดฝาข้าวเดียว อู้ได้ได้ได้ อ่านี่ครับพี่น้องครับ
หน่อยก็ได้ดอกครับ
เอ
โอ้ยเสียบซะดิ
อเสียบไปเลยไง ก็มานั่งกินกับลูก
อ่ะ
โอ
ร้อย้ เอาอีก
ว้าพี่น้องครับ อู้ หมอใหญ่หมอใหญ่
ครับพี่น้องครับ
ยี่สิบห้านาทีที่เจอ